สวัสดีค่ะ มาเปิดคลิปในรถเลยนะคะ ทุกคนวันนี้อ่ะหนูกลับบ้านหนูกลับนาแกนะคะ แล้วทีนี้เห็นของโปรดย่าเราจะไปเยี่ยมย่าด้วยเนาะ เราจะลงไปซื้อเห็ดดินทุกคนอยู่ข้างๆนี่แหละ ทุกคนเห็นป่าไหมนี่พี่น้องเขาหาแล้วเขาก็มาขายเลย ทุกคนไปดูวันนี้เราจะไปดูนะคะ ว่ามีเห็ดอะไรกินบ้างไปค่ะ
ยามนี้เห็ดกะสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องผ่านมาพอดีเห็นเห็ดดินว่าซั่นว่าแจ่วกะ
ขี่ เขา
อืมนี่ครับเต็มกระตา
แซ่บค่ะ
แม่หาตั้งแต่จักโมงเนี่ย
ตี 5
ตี 5
สองคนหา
โอ้สองคนหาโอเคค่ะ
อ๋อ
ว่าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง คนเขามันหาม่วนพ่อเขาเด้อค่ะ
เขาก็ นี่ 100ค่ะว้าดว่าพี่น้องไป ไปอำเภอนาแกเจอกันจ้า ย่านี่ค่ะ หนูเอาเห็ดมาฝาก
ถึงบ้านย่าแล้วนะคะ นี่คุณย่าหนูเองอายุเยอะแล้วแต่ว่าแข็งแรงมาก
แก
คุณปู่หนูไปอยู่สวรรค์แล้วค่ะอยากจะบอกว่าคุณปู่หนูก็เป็นทหารเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นทหารราบเหมือนหมูเท่เลย นั่งคุยกันสักพักเห็นเท้าย่าค่ะทุกคนบอกว่าแกเท้าเปื่อย
แก
แล้วก็เห็นเท้าของป้าด้วยนะคะ ป้าเท้าแตกมาก หนูก็เลยดูแลเลยค่ะรอบที่แล้วขัดให้ยายรอบนี้มาขัดที่บ้านย่าใช้ที่ขัดเท้าของนางซินเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ รอบ ใช้
1 กล่องมีขนาด 45 ml แถมฟรีถุงมือด้วยนะคะ
แถม
แล้วก็มีสำลีให้ด้วย ที่จะขัดก็ล้างเท้าให้สะอาดก่อนนะคะ
ก่อน
แล้วก็ชุบน้ำยาใส่สำลีแปะใส่เท้าแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครแตกมากๆอาจจะแสบบ้างแบบทนได้เด้อค่ะพี่น้องแม่ย่าแม่ยายไผอาการแบบนี้หนูแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ แบบ แม่ มี
บ้านเฮาเราเฮ็ดงานหลายค่ะเท้าเล่าเลยแตกเปื่อยพร้อม ชุบน้ำยาทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ขัดเลยค่ะพี่น้องโอ้ยขั้นตอนนี้แอมมักแห้งค่ะถือขัดก็มักว่าเราสำบายรับว่าสั่นนี่ขัดแบบนี้ค่ะพี่น้อง
โอ้ คน เพิ่น เกือบ
ขัดขัดขัดออกเนื้อที่ด้านเนื้อที่ตายแล้ว
เนื้อ
เนื้อที่มันแตกอะมันจะออกมาเลยนะคะ ทุกคนขัดกับแห้งขัดแห้งมันค่ะพี่น้อง
คน
ขัดแล้วเนื้อตายมันก็ออกเลยอะเห็นผลครั้งแรกที่ขัดเลยนะคะใครมีพี่น้องมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่แตกแบบนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเท้าแตกๆแสบๆเจ็บๆนะคะพี่น้องเอ้ยหายเกลี้ยงคัดข้างนี้แล้วแล้วก็สิไปคัดอีกข้างนึงค่ะพี่น้อง
เท้า จาก
นี่บอกเลยว่าคันแขวแห้งแช่ไว้
บอก แช่
10 นาทีทุกคนขัดง่ายมาก เบิ่งพี่น้องความแตกต่างกันข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ได้ขัดเห็นได้ชัดมากนะคะ
ข้าง
ใครที่มีปัญหาเท้าแตกเปื่อยมีกลิ่นเหม็นด้านหนูแนะนำเลยค่ะ
เปื่อย ดำ
สปานางซิน หนูบอกเลยว่าของแท้ตัวนี้พี่น้อง คนขัดกะม่วน คนถือขัดกะสำบาย <laughs> นี่แล้วก็ล้างออกเลยนะคะ เป็นจังไดบัดทีนี้หายเกลี้ยงตับล้างเท้าแล้วก็ชุบให้แห้งนะคะ
หาย
ความแตกต่างค่ะพี่น้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์มีปัญหาแบบนี้หนูแนะนำเอาไปขัดเลยค่ะ
ขา ใคร
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ ดูดิ
สบายเท้า
โอ้โห สุดยอด
สบายเท้ามากเลยค่ะ
สบายเท้ามากใช่ไหมคะ
นุ่ม
เท้านุ่ม
นุ่มใช่ไหมคะ
นุ่ม
มันจะเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะทุกคน
แต่ก่อนมันเป็นร่องลึกแบบนี้เลยนะ
ลองลึกแล้วจนแบบว่ามีเลือดเลยใช่ไหมคะ
มีเลือดไหล
ใช่
โอ้โห
เออ ดีเนาะ
เนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คือขัดครั้งแรกก็คือดีขึ้นแล้ว เนียนขึ้นแล้ว
เนียน
เออ แม่แอ๋มก็เอาให้คุณลุงกับคุณป้าเอาไปใช้เรื่อยๆด้วยนะคะ
ใครสนใจสปาขัดเท้านางซิน หนูจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนะคะ